โย่สวัสดีครับ มาพบกับผมช่องจิ๊กโก๋ฟิชชิ่งเช่นเคยครับ วันนี้ผมก็วันหยุดครับ หากินกับธรรมชาติครับ นี่ หัวหน้าเผ่ากับพานมิ่งก็ได้มาตกปลารอแล้วนะครับ ผม ก็ได้มากับใครครับ เดี๋ยวไปดูกันนี่หายไปนานแล้วครับ วันนี้เขาก็กลับมาแล้วครับผม หายไปนานเลยครับ นี่ครับไปพบกันวันนี้ เราจะพาผมมาทำอะไรเดี๋ยวไปดูกันครับผม สวัสดีครับลุงหนวด นี่ครับ ลุงหนวดครับหายหน้าหายตามานานครับ นี่จะพาผมมาทอดแหนะครับ ส่วนตอนนี้ก็ ผมก็เดินทางมา ถึงจุดหน้าที่หัวหน้าเผ่าผม ก็พาวิ่ง ตก เบ็ดนะครับผมเดี๋ยวดูกันสวัสดีครับหัวหน้าเผ่า
สวัสดีครับผม
เจอตัวหรือยังครับ
ไปฟังผม
อ๋อนี่นะครับอยู่ในฝั่งพงสวัสดีครับพานมิ่ง นี่พานมิ่งครับพานมิ่งกับหัวหน้าเผ่ามาก่อนแล้วครับส่วนผมกับลุงหนวด ตามมาทีหลังครับ
เราม้วนนอกเบ็ดของขันนะ
ไอ้เหี้ยผลงานกับ
เดี๋ยวฟังให้รู้
ไอ้พานมิ่งกับหัวหน้าเผ่าครับ ได้หลายตัวแล้วครับปลากระทิง นี่ห้าหกตัวแล้วครับทุกคนหมานแล้วครับหัวหน้าเผ่ากับพานมิ่งครับ
ไปผมมองให้
เออเออ
อะไรของหัวหน้าเผ่า ของผมอยู่ในน้ำอยู่
เอาเหรอ นี่ของพานมิ่งอยู่นี่เหรอ ไอ้ยะ โอ้พานมิ่งนี่ปลากระทิงตัวเบ้อเร่อเลยครับกับปลานิลหมานนะครับพานมิ่ง เอ้ยสุดยอดสุดยอด
หลุดไปตัวนึงว่ะปีกออกเลยอ่ะ
เหรอ
มาแล้วครับปลาต่ำเยอะแล้ว จะมีตัวหรือไม่
นี่มันต้องดู
กืนจืดมันใหญ่เลย
เหรอ
เออ เอา มีตัวครับ ปลาแควครับ
โอ้
มาแล้วครับปลาแคว
หวานเลยครับมาก็มาสักแป๊บเดียวก็ กินเลยครับเบ็ดของหัวหน้าเผ่า เอา เอา
เขาปักเก็ตก่อนแห้งไม่บ้านพ่อ ปลาเลยพ่อครับ
เดี๋ยว หวานเลยครับผม มาไม่ถึงห้านาทีครับ
บอมเราปักเก็ตก่อนเลย
ไปครับตามลุงหนวดไปกันครับผม น้ำลดลงเยอะเลยครับหลังจากที่ผมมาปักเบ็ดวันนั้นนะครับตอนนี้น้ำเชี่ยวเยอะตอนนี้น้ำไม่ค่อยเยอะแล้วครับ ส่วนลุงหนวดก็เดินนำมาแล้วครับ ไส้น้ำจ่าจะไม่แน่ ไส้อะไรเนาะ
มาอยู่บ้านเยอะ
อืม นั่นนู้โอ้ได้หัวหมาแล้วครับทุกคน
ตัวครับสองตัว
สองตัวครับไอ้เหี้ย
ปลาตะเพียนด้วยสอง
ปลาตะเพียนครับปลาตะเพียน
เบาๆก่อน ลืมนะครับลืมถุงปลาไม่ใช่ลืมนะ
ไม่ได้ถูกปลามาครับทุกคน
ปลาน้อยๆไม่มี ตัวนะครับผม
สองตัวครับ หมานแล้วครับ เฮ้ยอะไรแล้วเฮ้ย นี่ได้แล้วทุกคนโอ้ เยอะเลยครับ เต็มเลยครับรอบนี้ครับทุกคน ไม่ได้ทำเลย ปลาอยู่ในนี่นี่เองโอ้ ปลาตะเพียนครับเต็มเลยครับ นี่เบลอเลยครับ นี่ ใส่กระเป๋ากางเกงไว้ก่อนครับ เขากลับมาพร้อมกับความหมานครับลุงหนวด หายหน้าหายตาไปนานนะครับกลับมาก็ยังหมานเหมือนเดิมครับผม
ครับมาน้อย
ไม่โดนครับ แม่บานหน้าโอ้ได้หนึ่งตัวครับบานหน้า เฮ้ย เย่ ไส้อะไรล่ะใช่ไหม ไส้ โอ้ได้อยู่ครับทุกคน <laughs> ปลากินอยู่ปลามาติดแหอยู่นะฮะนี่ครับ หน้าหมายหัวหน้าเผ่าครับ โอ้พานนี่ เปลี่ยนมือกับ ลุงหนวดครับ นี่นี่นี่เหรอ มีปลาครับมีปลา
โอ้ไอช่อนเนี่ย
ปลาอะไรอ่ะ เอ้ยได้ช่อนแล้วเว้ย มาเลย มาแล้วเว้ยไอ้ช่อน
มันก็จอกออกแฮะเนาะ
ฮักฮักไง นี
ยังไง่อ่ะ
นี่ครับ ปลาช่อน
ปลาช่อน
ปลากินครับ อยู่
โยโย่
เอ้ ปลานิล ปลานิลน้อยปลานิลน้อย
เดี๋ยวนี้
นี่
การต่อแถวเออ
หมานจัดครับวันนี้ ครับตอนนี้อุปกรณ์ครบครับแหสองผืนครับ ผมลุงหนวดแล้วก็พานมิ่งหัวหน้าเผ่ากำลังจะเดินทางทอดแห ลงไปตามแม่น้ำเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็เดินขึ้นมา ครับ เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานด้วยครับ ว่าจะมี ผลงานเล็กๆน้อยๆมาฝากทุกท่านนะครับเดี๋ยวไปชมกันครับ โอ้เยอะเลย เก็บมาเก็บมา หัวหน้าแพรว
โอ้แค่นี้อร่อยจะตายนี่
วาเนอร์
เนี่ยแค่เนี้ย
เยอะเลย
จับคนละฝั่งลากเลย ถ้าตัวใหญ่โดนอีกชนก็มีเลย
โอ้ผมล่างแล้วมันละ เดี๋ยวโขงจวกนี่เหลือแน่แน่ ลุยกันต่อมาสองแล้ว
หลังนี่
อืม
ที่สอนมันบานตายไงหม้อ
มันจึงว่าเหมือนพวกว่าง
อ๋อ โอ้โอ้โอ้ โอ้
มาแล้ว นี่
ไปเฮกไปเฮก
ปลาเฮก
รู้จักไหมไปเฮก
ไม่รู้เลย
หวานน้ำตึงเลยไหมแฉมันเนี่ย
เออ
น้ำตึงน้ำมันอยู่
โอ้ย ปลานินปลานินเว้ย มีไหมพันมิ่ง โอ้เป็นปลา นูมาปนู เจ้าปลา
ปลาหน้านะ ปลาตัวก็ตะวันละ
เอาหมดละ
เนี่ย
เอาดีๆ
ตัวมันเอาเทียมไหนบางไหน
นี่ เอาพวก
โอ้อ่ะ
โอ้ย
ก็ดูแต่ลำได้ตึ้งแก <laughs> จะหมด
อู้ เนื้อเผาเลย
สามตัว อะไรตดเต้นเลยฮะ
ครับตอนนี้ ผมแล้วก็ทีมงาน ได้ทอดแห เก็บ จับมาจนถึง จุด พักห้องเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนลุงหนวดก็ ยังติดลมครับ ทอดแห ต่ออยู่ด้านนู้นนะครับ อันนี้ก็มีผลงานอยู่ครับ ปลาเล็กปลาน้อยนะครับ ก็ไม่ปราบครับวันนี้ส่วนนี้ มาถึงปุ๊บ พามิ่งยามเบ็ดครับ ปลากระทิงติดแล้วครับ ตีเบ็ดทิ้งไว้ครับ สงสัยสงสัยถ้าจะตายแล้วครับโอ้ยังไม่ตายยังดิ้นอยู่ นึกว่าติดนานแล้ว นี่ครับ ปลามิ่งครับสองตัวติดครับ กลับมายาม ส่วนหัวหน้าเผ่าของเรายังเงียบครับ ครับสำหรับวันนี้นะผม ผมกับทีมงานครับวันนี้ก็ไม่ป่ามครับเดี๋ยวจะให้ดูผลงานถามมิ่งดูผลงานหน่อย นี่ นี่ในถุงนะครับ นี่ก็นี่ของ หัวหน้าเผ่าเอาของพานมิ่งมาชมหน่อยดิ ชมของพานมิ่งนะครับ โอ้ปลาช่อนเพิ่มอีกเยอะเลยครับวันนี้ครับ วันนี้ก็ไม่ผิดหวังครับทุกคน ผมแล้วก็ทีมงานจะล่ำลาทุกคนไปในบรรยากาศนี้นะครับเดี๋ยว ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจิ๊กโก๋ฟิชชิ่งด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ ครับ